วันนี้พามาชมวิธีการเคลื่อนไหวเคลื่อนโตของหอยทากในต่างแดน น่าจะคล้ายๆบ้านเฮาอะเนาะคล้ายกันเลยแหละ สีสันรูปร่างลักษณะคล้ายๆกันเลย เล็กพริกขี้หนู จะต้องหอบกันแบบกระเตงกระเตงไปไปไหนไปกัน ตามติดชีวิตหอยทากในต่างแดน ระหว่างสองสายพันธุ์เนาะ สายพันธุ์นี้ที่มีแบบเป็นรูปหอย รูปหอยโข่ง <laughs> แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบเนี่ยตัวเนี้ยตัวพิ้วๆเนี่ย ไปได้ทุกที่ ยืดหยุ่นอยู่ตลอดเวลา หดหดยืดยืด ความแตกต่าง จะบ่มีหอยแบบห้อยสอยติดตาม ก็คือแบบเป็นตัวเดียวๆไปเลยอะสัตว์กินพืชเป็นอาหาร ตระกูล น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันแหละ หอยทาก อาจจะมีแบบหลากหลายสายพันธุ์ ความแตกต่าง รูปร่าง ลักษณะ แต่ที่แน่ๆก็คือกินพืชเป็นอาหาร รู้สึกผลไม้ ผลไม้นี่จะบ่ค่อยอันนี้เนาะ เศษ เห็นเศษแอปเปิลเศษหยังนี่เห็นแบบแค่แบบไป ไปไต่ๆไปดอมๆไปแบบจั่งใดล่ะ บ่เห็นกินนะ บ่เห็นกิน เขาก็แค่ผ่าน เห็นเศษแอปปอกแอปเปิลที่คนทิ้งไว้ บ่เห็น บ่เห็นเขาไปเกาะกินอะลักษณะของน้ำเมือกก็น่าจะคล้ายๆกัน กินแล้วระบายออกเลยประมาณนี้ อ่า ชีวิตหอยทากในต่างแดนก็จะประมาณนี้ อาจจะเป็นช่วงพักเบรกนะ บ่เห็น บ่เห็นเขาโผล่หัวออกมาน่ะ มีแต่แบบ หรือว่าอาจแบบบ่ชอบแดดหรือเปล่าบ่รู้ แดดออก วันนี้มีแดดออก ก็เห็นแบบเงียบๆ มีขยับตัวบ้างเล็กน้อย เออ ก็น่าแปลกเนาะ เป็นหยังต้องขนหอย ต้องต้องขนไอ้ตัวหอยที่อยู่ข้างหลังนี่ไปนำอะ หรือว่าเขา เขาออกจากตัวหอยบ่ได้บ่หรือว่ามันเป็น จั่งใดหนิ เออเนาะ อยากรู้จัง ต้องติดตาม